กินส้มตำก่อนนะคะ แล้วก็ ไก่ที่อุ่นเมื่อคืน โอ้ยแม่คือแก้มแดงคักแน่แต่ว่า สวัสดีด้วยค่ะเด้อ ไลฟ์นี้ก็แม่กินข้าวไปด้วยคุยไปด้วย กินไปคุยไป แม่จะพูดถึงตำรวจที่แกโอนเงินผิด ตำรวจโอนเงินผิด แล้วแกก็โทรไป แกบอกให้ผู้หญิงคนนั้น เอาเงินมาคืนแก ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าไม่คืน ว่าไม่ได้เอาอะไรประมาณนี้ แต่มันเช็คไปแล้วมันถูกโอนออกไปแล้ว4 ครั้ง รู้สึกคุณตำรวจ โอนผิดไป 20,000 เขาเอาออกไปสี่ครั้ง ครั้งละ 3,000 ก็ 12,000 ทีนี้แกก็ไปอายัดทันอีก 8,000 แล้วแกก็เลยโทรหาผู้หญิงคนนี้ล่ะ ผู้หญิงคนนี้บอกว่า ตำรวจบอกว่าเอาเงินมาคืน ถ้าไม่คืนแกดำเนินคดีนะ แกเป็นตำรวจ ผู้หญิงคนนั้นบอกเชิญจ้า <laughs> ขนาดตำรวจเขายังไม่กลัวลูกขี้แหลก อย่าพากันโอนเงินผิดบัญชีนะจ๊ะ แล้วก็ รู้สึกว่าวันนี้ คุณตำรวจเดี๋ยวกินข้าวก่อน ค่อยกินส้มตำแล้วมันจะบ่แสบท้องนะลูกนะ วันนี้คุณตำรวจเขาก็ ออกข่าวว่า โทรไปหาผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นร้องไห้ แต่ว่า ตำรวจแกดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว ผู้หญิงคนนั้นร้องไห้ ว่ามีลูก3 คน ลูกคนเล็ก3 เดือนอะไรนี่ล่ะ ตำรวจแกก็สงสารอยู่ แกว่า แกก็ต้องการใช้เงินเหมือนกัน แกบอกให้โอนที่ 8,000 ที่อายัดน่ะ คืนแก แต่ว่า กฎหมายก็ต้องเป็นไปตามกฎหมาย คุณตำรวจก็ใจดี แกแบบว่า แกไม่อยากให้ทัวร์ไปลงน้องคนนั้น แกบอกว่าแล้วทำไมวันนั้นจึงท้าทายแกว่าเชิญแจ้งความเลยจ้ะ น้องคนนั้นบอกว่า โทรศัพท์เบอร์เนี้ย เขายกเลิก ตั้งแต่ปี 65เลยไม่รู้ เขาบอกเขาไม่ได้ท้าทายวันนั้นอ่ะเขาไม่มีโทรศัพท์ใช้ เขาว่าอย่างนี้นะ เพราะว่าวันนั้นที่ตำรวจเอามาลงข่าว เราก็ได้ยินว่าผู้หญิงคนนั้นท้าทายเชิญตำรวจไปแจ้งความได้เลยก็ว่าอย่างนี้ <laughs> แต่วันนี้ผู้หญิงคนที่โอนเงินผิดไปเนี่ยที่เขาเอาเงินไปใช้เขาร้องไห้ อยู่บ้านเช่าเดือนละ1,200แฟนเขาทำงานคนเดียว ตำรวจก็เห็นใจ แกก็สงสาร ค่อยว่ากันแกว่า เพราะมันแจ้งความไปแล้วก็เป็นไปตามข้อกฎหมาย ส่วนโอนเงินคืนอ่ะ อันนี้ฟังแล้วก็มีความรู้นะลูกโอนเงินคืน ต้องเอาใบที่อายัดอ่ะ ที่แจ้งอายัดอ่ะเอาไปให้ธนาคาร แล้วก็ให้คนที่เราโอนไปให้เขาอ่ะ แล้วเขาโอนคืนมาโดยเอาใบอายัดเนี่ย ไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ธนาคาร มันก็เป็นขั้นตอน แต่พรรคพวกแม่ โอนไป50,000โอนผิดไป50,000เลยนะ ได้คืน มันโทรมาบอกแม่แม่ว่ายาก มันได้คืนว่ะ เพราะเงินตั้ง50,000นะลูกเราโอนผิดไปอ่ะ บางคนโอนเป็นแสนยังไม่ได้คืนเลย แต่คนนี้เขามาสวดมนต์กับแม่ เขาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเขา ซึ่งท่านก็ช่วยจริงๆค่ะอันนี้ แล้วแต่ความเชื่อลูกนะ เดี๋ยวนี้ต้องมีสติ
แอร์เย็น
นี่แม่ปล่อยไปเบอร์25แล้ว
เออเย็นแล้ว วาง
แต่ว่าใช้แผนลูกอะดีที่สุด
แผนอะไร
พอดึกมาแล้วเปิดพัดลมมาแจ๋วเลย
อ๋อ
ถ้าแม่ใช้แผนนั้นก็น่าจะไม่ถึงค่าไฟ ส้มตำแม่ตำเอง ตำใส่มะกอก ก็กินเป็ดกินไก่แล้วมันเลี่ยนอ่ะ อุ้ยอร่อย มันหวานมะกอก หวานมะกอกทุกคน แจ๋ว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  จะเผ็ด เผ็ด ส้มตำอร่อย และเผ็ด บ้านคุณหมอนี่เขาไม่มาทำ2 วันแล้วลูก
นะ
บ้านคุณหมอ
ทำไม
เขาไม่มาทำ2 วันแล้ว
มาวันนี้มา
เหรอ
นี่ไงประตูหน้าต่างเปิดอยู่
ทำคลิป ลูกไม่กินอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเวลาไปตลาดเตือนแม่ด้วยนะซื้อปลาร้าเป็นตัวมา อยากกินตอนอยากฉีกตอนปลาร้า ส่วนเต้าแฝด เพชรกับพี่พลอย เอาไม้ตีหัวกัน <laughs> น่าสงสาร ไม่แน่ใจว่าพี่เพชรหรือพี่พลอยถูกตีหัวน่ะ ทีนี้คุณย่าถามว่าเจ็บไหมลูก เขาสอนว่าเขาถูกตี ไม่ร้องจักแอะอดทนมาก คือน่ารัก <laughs> น่าดูอะ บุ้ง คุยส้มตำ อืม อืมอืมอืม ประหลาด เผ็ด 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 13 นาทีแล้ว โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะแม่กินข้าวครับ บ๊ายบายขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่กดไลค์ subscribe แม่หญิงขอบคุณ FC เจ้านางหน่อยเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ